เป็นแผนภูมิประวัติศาสตร์สั้นๆ
อืม
คร่าวๆของราชวงศ์ต่างๆไล่เรียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนู่นเป็นปัจจุบัน
อืม
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่ารักก็คือว่า ในหอเล็กๆเพียงแค่นี้เนี่ยนะแล้วก็มีกระดานที่มีข้อความเพียงแค่เนี้ย ผู้ที่ มีหน้าที่ที่จะทำให้คนที่มาเยี่ยมเยียนที่เนี่ยเข้าใจเห็นภาพเนี่ย ก็เล่าเรียงเอาไว้แล้วก็พยายามอนุรักษ์แล้วก็พยายามสรุปสร้างบทสรุปเอาไว้และในนี้ก็จะมีคำอธิบายว่า5คนเนี่ยที่ยืนเป็นตุ๊กตาหินอยู่ข้างนอกเนี่ยมาจากยุคไหนสมัยใด
ค่ะ อืม
เข้าใจไหม
เดินไหม
แล้วก็มีภาพเขียนมีอะไรต่ออะไร ดูง่ายตัวหนังสือก็น้อย
อืม ไหนน้อย
น้อยแล้วลูกเทียบกับที่เราเคยผ่านๆมา โอ้นี่มีระฆังโบราณนะ เฮ้ยระฆังโบราณนี่
อะไรอยู่ข้างบน
ที่คล้องระฆังนี่สนุกดีเป็นมังกร
เหรอคะ
มังกร
ใช่เหรอ
น่าจะใช่ แต่ท่าทางจะเมื่อยนะ
อืม ตัวอ่อนนะ
<laughs> ต้องรับน้ำหนักระฆังตั้งใหญ่
อันนี้เป็น
ก็ปืนใหญ่เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เกาะไหหลำก็น่าจะเป็นเกาะที่เป็นหน้าด่านอะทางทะเล
ค่ะ อันนี้ก็ราคา
เพราะใต้สุดนี่ก็เป็นอีกใบหนึ่ง ที่นี่ก็เป็นที่รวมของ วัตถุโบราณ
อืม
นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้คนได้รำลึกถึง นี่ไงลูกตอนนี้เราอยู่ที่นี่
ไหนคะ อืม อ่า เรามาจากที่นี่เหรอ
เรามาจากแถวๆเนี้ย
อืม
ข้ามมา อยู่ตรงนี้
อืม
เมื่อกี้คุณยอดชายบอกไงไหโขเนี่ยอยู่ห่างจาก เนี่ย ห่างจากแผ่นดินใหญ่เนี่ยใกล้ที่สุดเนี่ย21 กิโลเมตร
อืม
นะ แล้วก็นี่คือเกาะไต้หวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นที่เราเริ่มจาก ฝูโจวเนี่ยเราก็เริ่มจากแถวๆนี้แล้วบ้าง
อืม
น่าจะแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
ไล่ดืดๆๆลงมาเข้ามาหยงติ้งอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไล่มานะ
โอ้
ความเป็นมาของบ่อน้ำก็ง่ายๆ คือว่า ด้วยความที่ซูซื่อหรือซูตงปอเนี่ยเป็นนักการศึกษาเป็นนักกวีเป็นนักวรรณกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ดั้งเดิมแต่โบราณกาลว่าเวลาบ้านเมืองหมู่บ้านเนี่ยมันจะอยู่ได้และมันจะอยู่ได้ดีอย่างชนิดที่เรียกว่า อยู่ได้สบายก็คือต้องมีน้ำกินน้ำใช้
อืม
น้ำก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะขาดได้เพราะฉะนั้น ซูตงปอหรือซูซื่อเนี่ยก็เลยบอกให้มีการทำให้มีการขุดบ่อน้ำเนี่ยเกิดขึ้น นะให้คนรู้จักวิธีการที่นอกเหนือจากการขุดบ่อใหญ่แล้วก็ให้มีการขุดบ่อที่เอาไว้ใช้เพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือนหรือในหมู่บ้าน
อืม นี่น้ำมาจากไหนอะคะ
น้ำก็มาจากน้ำธรรมชาตินี่แหละเพราะว่าเมืองไหโขเนี่ยก็อยู่ติดก็คือเมืองที่เกิดอยู่ที่ริมแม่น้ำสายใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดที่เรานั่งรถข้ามสะพานมา <coughs> ที่เรานั่งรถข้ามสะพานมาลูก เป็นแม่น้ำที่มีขนาดความยาวที่สุดของเกาะนี้ชื่อแม่น้ำหนาตู้เจียง
ทำไมตรงนั้นเปียก
ตรงไหนลูก เขาอาจจะมีคน ชัก
กระโดดลงไป
ไม่ใช่ <laughs> ชักน้ำขึ้นมาสิลูก คือ มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าคนที่เนี่ย ชิลๆอ่ะสบาย
ค่ะ
ๆอ่ะอธิษฐานแล้วโยนดิ เผื่อได้กับ
บ่อไหนคะ
บ่อไหนก็ได้ ต้องโยนข้าม
ข้ามไหน ซ้ายขวา
ตามใจ เอาท่าให้สวยก็แล้วกัน
เดี๋ยวไม่ลง
โอ้โห ไม่ต้องหลับตาอธิษฐานขนาดนั้นก็ได้ลูก
อ๋อตั้งใจ
เดี๋ยวจ้ะ
จะลงไหมอะคะ
นี่นะ เพื่อมา เยี่ยม ที่ฝังศพของคนดี ที่เป็นคนไหหลำ
อ๋อค่ะ
นะ คนคนนี้ อยู่ในสมัย ราชวงศ์หมิง นะชื่อไหรุ่ย เขาก็รับราชการเป็นตำแหน่งผู้ตรวจการ
อืมค่ะ
นะถ้าเทียบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็ลักษณะคล้ายๆท่านเปาปุ้นจิ้น แต่เป็นเปาบุ้นจิ้นสมัยราชวงศ์หมิง ท่านถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไหหลำ
อื
แล้วก็มีเรื่องแปลกคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ใช่เป็นคนเมืองนี้
ม
คือเมื่อท่านเสียชีวิตลงใช่ไหม
ค่ะ
ธรรมดาตามลักษณะคล้ายๆกับที่สุสานพระเจ้าตากสินจำได้ไหม ที่
อ่าค่ะต้องเอากลับมาที่บ้าน
นะ ที่เอากลับมาที่บ้านเกิด ก็เขาก็นำศพท่านกลับมาที่บ้านเกิดจริงๆแล้วบ้านเกิดของท่านเนี่ยท่านเกิดที่อำเภอฉงซัน นะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ตรงนี้นี่เราอยู่ไหโข
อืม
แต่ปรากฏว่าตอนที่ นำศพมาจะกลับไปที่ฉงซันเนี่ย พอเดินทางมาถึงที่ตรงเนี้ย เชือกอะที่ผูกลงศพอะ
อืม
ตอนที่หามลงศพมาเชือกขา
อ่า
ดลงที่แถวๆเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อ
นะเชือกขาด ก็ผูกขึ้นใหม่ๆ ปรากฏว่าผูกขึ้นใหม่ๆก็ขาดอีก
ที่นี่
ที่เดิมเนี้ย ผูกขึ้นใหม่ๆก็ขาดอีก นะคนที่เชิญลงศพมาเขาก็เลยบอกว่า สงสัยว่าท่าน ต้องการจะอยู่ที่นี่ส่วนตุ๊กตาซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าเขาบอกว่าตอนสมัยที่ท่านไหรุ่ยเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านก็ว่าการไปที่ แถวไหนจำไม่ได้ละ แต่ว่าในประเทศจีนเนี่ยปรากฏว่าคืนหนึ่งท่านก็หลับอยู่ก็ได้ยินเสียงคน ท่านก็ ออกมาก็เห็นเอ๊ะอะไรเสียงอะไรก็เป็นคนสองคนปรากฏว่าเป็นเด็ก นะอันนี้เป็นตำนานนะเป็นตำนานเล่าว่าเป็นเด็ก แล้วท่านก็ถามบอกว่าทำไมทำอย่างนี้เด็กมาทำ
เป็นขโมยเหรอคะ
เขาเข้ามาขโมยของเขาจะเข้ามาขโมยของท่านก็ถามเด็กว่าอุ้ยทำไมมาทำอะไรแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหมเด็กก็บอกว่าทำยังไงได้อะยากจน
อ๋อ
ท่านก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ายากจนก็ เอาเงินไป เด็กก็บอกก็ด้วยความที่คงเห็นท่านใจดีอะ แล้วก็เลยเด็กก็เลยบอกว่าไม่อะไม่อะถ้าเผื่อว่าให้เงินเนี่ยเดี๋ยวใช้เงินหมดเขาก็มาขโมยใหม่ เขาเลยขอเป็นผู้ติดตามท่าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ให้เงินแล้วบอกว่าให้กลับไปแล้วกลับตัวเป็นคนดีแล้วเด็กก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ไปแล้วจะขออยู่
เวอร์ชันโอฟังแล้วเพราะกว่า
เขาพูดอย่างนี้
แม่ก็สรุปไง
ไม่ได้สรุปไม่เปลี่ยนเนื้อเรื่อง
เปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนไม่เหมือนกัน
ไม่เอาไม่ให้เล่น
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งทำงานก่อน
ไม่มันเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อะไรคะ
เมื่อกี้นี่ตอนเดินเข้าประตูมาโอ้เห็นตัวหนังสือ4ตัวไหม
ไม่เห็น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  เห็นจ้า
เมื่อกี้แม่ทำความเข้าใจแล้ว ตัวหนังสือ4ตัวตรงเหนือประตูที่
ค่ะ
เราก่อนที่เราจะเดินก้าวเข้ามานะ
ค่ะ
เป็นตัวหนังสือพระราชทานจากฮ่องเต้
ที่เขียนไว้ตรงข้างบนของประตูเหนือประตูทางเข้า
อือฮึ มันจะมีตัวข้างบนตรงกลางที่เป็นลักษณะที่แสดงว่าเป็นตัวหนังสือที่ฮ่องเต้พระราชทาน
อ๋อ
ข้อความที่พระราชทานมาสี่ตัวอักษร
ค่ะ
บอก
ก็คือ
มีความว่า ผู้ซื่อสัตย์เที่ยงธรรมแห่งเย่ตง
อะไรคือเย่ตง
เย่ตงก็คือดินแดนในอดีตเมื่อก่อนนี้นะที่รวมตัวกันทั้งหมดก็คือตั้งแต่
เย่ อืม
กวางตุ้งกวางสีแล้วก็ไหหลำไหหนาน
อืม
นะก็คือเกาะนี้แล้วก็มณฑลอีก2มณฑลในปัจจุบัน ไปยัง ไป
ไป
อาบน้ำอาบท่ากันดีกว่า เข้าโรงแรมสักที จะได้ไปพักผ่อนจะได้สดชื่น เดี๋ยวจะมืดเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทานอาหารกันนะ
ไป
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้าแล้วก็ ไปอีกเมืองหนึ่ง
พรุ่งนี้ตื่นเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกรถคันนี้นั่งสบายหลับสบาย
โอเคค่ะ
ไป เวลาในวันแรกของเราบนเกาะไหหลำก็ใกล้จะหมดลงไปแล้วนะคะ ภาพที่เก็บมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านในวันนี้เป็นภาพของพระอาทิตย์ที่ใกล้จะลับฟ้า ในวันที่ถ้าตามปฏิทินมายาที่คนเขากล่าวขวัญกันก็คือวันสิ้นโลกนั่นเอง แต่คุณผู้ชมโปรดชมความงามที่ปรากฏต่อหน้าเราสองคนแม่ลูกและทีมงานนะคะ ว่า อาทิตย์อัสดงในวันแรกที่เรามาเยือนเกาะไหหลำนี้ งดงามตระการตาน่าอัศจรรย์เพียงใด สัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ กับความสนุกสนานบนเกาะไหหลำค่ะ